แล้วเราก็วิ่งมาตรงกองมูลสัตว์เลยนะเราก็กดเดี๋ยวมาเก็บได้ผมไปเลยครับ เอ้า ถ้าเก็บไม่ได้ก็คือเวลามันน่าจะ cooldown สามสิบ สามสิบวินาทีนะไอ้สามสิบนาทีนะผู้ชมก็เหมือน เหมือนเก็บค่าเลยผมเพราะว่า เพราะว่ามันน่าจะขายได้ราคาดีเพราะว่ามันได้ทั้งไส้เดือนด้วยเอาไปตกปลาก็ได้ครับมูลสัตว์นี่มันก็เลยจะรีนานหน่อยนะตั้งสามสิบนาทีได้ผมไป นี่ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วก็ช่อง Nano X ทู ครับผมแล้วก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ Fantastic Land ครับผมเป็น part ที่ห้านั่นเองผู้ชมนี่แล้วผมจะพาวันนี้ผมก็จะพาไปทำงานเก็บขี้นะผมเก็บขี้อะไรนะเก็บอะไรเก็บมูลนะท่านผู้ชมไหนวะอืมเก็บมูลสัตว์ท่านผู้ชมเพราะผมว่าจะพาไปอาจจะไปหาไส้เดือนนะจะเอามูลไปเก็บมูลสัตว์ถึงเขาบอกว่าจะได้ไส้เดือนนะผมแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปตกปลาด้วยครับถ้าได้ไส้เดือนจริงๆนะไปแล้วเรา แล้วเราก็วิ่งมาจักรยานเราตรงนี้เลยที่เราจอดไว้นะท่านผู้ชมไป อืมไปแล้วเราก็ขับไปเลยนะครับผมไปตรงที่เรา mark ไว้ตรงเมื่อกี้แหละมันก็จะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงที่ทำงานเก็บ มูลสัตว์มูลขี้ขี้สัตว์ครับ ขี้อ่ะเอาง่ายๆคือขี้ครับตรงนั้น ก็จะอยู่แถวๆไหนก็จะอยู่แถวๆนี้ท่านผู้ชมเห็นปะ นี่ แถวๆนี้เลยไปแล้วก็ขับจักรยานไปเลยครับ <laughs> จักรยานตัวแรงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่ผมถึงแล้วนะครับน้องๆครับผมตอนนี้เราก็ถึงสถานที่ทำงานอะไรเนี่ยเก็บอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บมูลสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่ถ้าใครไปตาม จี พี เอส มันก็จะคือผิดนะผมที่แท้จริงมันจะอยู่ตรงริมทะเลตรงนี้นะครับน้องๆนี่ขวามือตรงนี้เลยมาตามผมนะอย่าไปตาม จี พี เอส ผมเพราะ จี พี เอส มันพาไปผิดนะผู้ชมมาแล้วเราก็วิ่งมาตรงกองมูลสัตว์เลยนะเราก็กดเดี๋ยวมาเก็บได้ผมไปเลยครับเอ้า ถ้าเก็บไม่ได้ก็คือเวลามันน่าจะ cooldown สามสิบ สามสิบวินาทีนะไอ้สามสิบนาทีนะผู้ชมก็เหมือน เหมือนเก็บค่าเลยผมเพราะว่า เพราะว่ามันน่าจะขายได้ราคาดีเพราะว่ามันได้ทั้งไส้เดือนด้วยเอาไปตกปลาก็ได้ครับมูลสัตว์นี่มันก็เลยจะรีนานหน่อยนะตั้งสามสิบนาทีได้ผมไป นี่แล้วก็วิ่งดูสักกองนะเผื่อมันต้องมีมันต้องมีสักกองไหนที่เราเก็บได้ท่านผู้ชม <laughs> ใช่ปะ แต่ผมว่าวิ่งเก็บมาตั้งนานแล้วทำไมมันไม่ได้สักทีท่านผู้ชม น่าจะหมดจริงๆแล้วท่านผู้ชมคนน่าจะมาทำเยอะงานเนี่ย ไปแล้วก็วิ่งไปนะครับถ้าไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมดูดิ โอ้โคตรเยอะคนน่าจะมาทำงานเยอะน่าจะหมดจริงๆอะครับเดี๋ยวรอเวลารีเดี๋ยวค่อยมาทำให้ดู อี พี หน้าแล้วกันนะครับน้องๆไปเดี๋ยวเราไปไปแก้เดี๋ยวเราไปทำงานเก็บส้มกันดีกว่าท่านผู้ชมไปแล้วเราก็ปลดล็อกจักรยานเลยแล้วกัน งานเก็บส้มนี่เราเคยทำไปให้ดูแล้วรอบนึงท่านผู้ชมแต่ว่าเราลืมเอาไป process ให้ดูนะบ่ายเดี๋ยวเราไปทำงานไปเจอกันที่จุดสถานที่ทำงานจุดเก็บส้มเลยแล้วครับผมไปที่ทำงานเก็บส้มเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งไปหาต้นส้มที่มันมีต้นส้มครบสักครบสักสิบลูกนะท่านผู้ชมเราถึงจึงจะเก็บนะท่านผู้ชมไปเก็บไปแย่งคนอื่นเก็บเดี๋ยวโดนไล่เขาไล่ตีเอาลำบากท่านผู้ชมเฮ้ยมันส้มมันจะหมดเลยเหรอวะ เฮ้ยนี่ตรงนี้ครบสิบทั้งหมดเราก็เราก็เราก็กดเอ็มเพื่อเก็บเลยผมไป ไปตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บส้มอยู่นะเราเราเก็บให้ครบสักอืมเดี๋ยวเราเอาสักยี่สิบลูกนะท่านผู้ชมวันนี้ไปเดี๋ยวเราดูกันแบบเพลินๆเลยนะ ไปแล้วก็เก็บไปเลยครับนี่ไปแล้วเราก็จะเอาไปแบบ process ผมด้วยนะ process ตรงไหน process ก็จะต้องลงไปทางด้านล่างเห็นไหมทางที่มันจะมีทางลงไปอะตรงทะเลครับเราต้องไป process ตรงนั้นแหละท่านผู้ชม กว่าจะหาเจอผมอะต้องไปดูช่องพี่ท็อฟฟี่อะ พี่ท็อฟฟี่ก็สอนไงท่านผู้ชมผมไม่รู้ไง พี่ทอฟฟี่ใจดีจะตาย เออดื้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 อ ไป แล้วก็ทำไปครับผมตอนนี้เราก็ได้ประมาณกิโลกันอะสามลูกนะ อยู่ได้ไป นี่เราก็ทำไปเรื่อยๆชมนี่จัดไป ชิวๆครับน้อนๆแค่สิบลูกเก็บเร็วงั้นแหละนี่คนคนทำเพิ่มก็ค่อนข้างเยอะนะผู้ชมดู แต่ต้นนี้เหลือหกลูกแล้วผู้ชมดูดิมีใครจะมาแย่งเราห้ามมาแย่งเราด้วยนาย กว่าจะหาต้นสิบทับสิบมันไม่ได้ง่ายนะครับนาย อย่ามาแย่งเราเลยเห็นตรงผู้หญิงตรงนี้ก็คือเป็นคนแพ็คนะผมเดี๋ยวเราไปแยกเกรดเสร็จแล้วก็ค่อยมาแพ็คนะผู้ชมขอให้ได้เกรด A แบบเยอะๆอ่ะเพราะเกรด D น่าจะขายได้ราคาดีสุดแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันจะมาแย่งเราชัวร์ดูจากทรง เอ้ยไม่ใช่มันไปแพ็คก็ท่านผู้ชมว่า ขอบมากนะที่นายไม่แย่งเราเออเหลือสามลูกเฮ้ยมันจะมาแย่งเราป่าวะนะ เฮ้ยเลยไปเลยไปเลยไป สุดยอด ต้นนี้ก็ cooldown ไม่รู้ว่าประมาณกี่วีนะครับท่านผู้ชมกะจะมากะจะเต็มส้นเหมือนกันตอนนี้เหลือแค่สองลูกเองแล้วนะต้นเนี้ย เราดูในกระเป๋าดีกว่าเราเหลืออะไรในกระเป๋าไว้ไว้มากนะผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันอะตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็สี่สิบบวกนะสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเลยล่ะพอดีเยอะมากครับผม นะกระเป๋าเก็บของของตอบแทนจากการทำงานนะผู้ชม เรามีองุ่นอยู่แปดนะผู้ชมน้ำยางอยู่หนึ่งแล้วก็ส้มอยู่เก้าลูกนะเก็บครึ่งลูกไว้จะได้ครบสิบลูกนะ เดี๋ยวเราไปหาอีกต้นที่มันมีสิบทับสิบก่อนนะผู้ชมแล้วเราก็เก็บต่อเลยนะแล้วเราก็เอาไปแยกทีเดียวนะผู้ชมแล้วก็ค่อยเอาไปแยกทีเดียวก็จะไวกว่านะเออ ชิวๆเบบี้จังปะ ต้นไหนครบสิบแล้วมั่งเอ่ยต้นนี้เปล่าต้นนี้ศูนย์ทับศูนย์ ต้นนี้ศูนย์ทับสิบ นี่ไงต้นนี้ท่านผู้ชมเก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยต้นนี้แหละเอาต้นนี้แหละ มีใครจะมาแย่งเราปะวะเออห่วงนิดหน่อยนะ กว่าจะหาต้นสิบทับสิบมันไม่ได้ง่ายแล้วนายอย่ามาแย่งเราเลยเรามาทำคลิปน่ะเดี๋ยวเราก็ไปเออ ไปแล้วก็ทำต่อเลยครับชิวๆชิวๆไม่ต้องรีบนะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็เหลือห้าลูกเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวคนทำก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยแต่ส่วนมากที่ผมเขาทำนะจะไปทำงานมูลขี้กันท่านผู้ชมมันแย่งเราเก็บจนเราไม่ได้สักอันเลยท่านผู้ชมอดตกปลาอีกแล้วเราต้องออนให้ครบสามชั่วโมงนะท่านผู้ชมเราถึงจะไปแลกไส้เดือนฟรีนะแล้วก็จะมาตกปลาท่านผู้ชมดูนะตอนนี้เราออนครบยังวะท่านผู้ชม โอ้เรานอนกี่นาทีน่ะเวลาออนเก้านาทีเองฮะ โอ้เราออนไปแค่เก้านาทีอะยังไม่ถึงสามชั่วโมงเลยท่านผู้ชมคิดเอาดิ แล้วชาติไหนเราจะถึงเนี่ยโอ้เจริญเถอะ วันนั้นเราต้องเปิดคอมมาทั้งคืนอะ ไม่ได้นะ เราทำแค่นั้นแหละแต่เราค่อยไปหาเก็บมูลขี้เวลาว่างๆกันแล้วกันท่านผู้ชม ไม่ได้แล้วผมผมจะทักไปขอแอดมินก็ได้แอดมินครับขอไส้เดือนหน่อยครับ <laughs> มันดูน่าเกลียดไปไหมท่านผู้ชมผมว่าไม่น่าเกลียดนะ ก็เราหาไม่ได้จริงๆอ่ะ อืม ตอนนี้คิวผมแน่นมากเลยท่านผู้ชมลงคลิปอ่ะลงคลิปแบบอย่าเพิ่งเบื่อกันท่านผู้ชม เดือนนี้ผมจะลงเยอะแปลกๆเลยนะเพราะเพราะเพราะช่องผมเพิ่งติดตามเพราะช่องผมเพิ่งถึงถึงหนึ่งพันซับขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับ เออวันนี้ก็มาถึงนะวันที่ผมถึงพัน sub สักทีอะผมทำมาตั้งแต่เด็กท่านผู้ชมช่อง YouTube อะเพิ่งถึงพัน sub เอง ขอให้ครั้งนี้เปิดสร้างรายได้เถอะผมจริงจังมากนะผมไปขุดคอมเครื่องเนี้ยประมาณสิบกว่าปีอะของพี่เก่าผมอะผมเอามาซ่อมอะ แล้วก็เอามาใช้นะท่านผู้ชมยังไม่ค่อยแรงมากนะเดี๋ยวค่อยเก็บตังค์อัพเรื่อยๆนะถ้าคอมผมแรงแรงแล้วพอ stream ได้ผมจะ stream FiveM ให้ดูนะผมจะไปเล่น FiveM แล้วเซิร์ฟ Someday แล้วก็จะ stream ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ผมก็จะไม่ลืมวงการแซมนะท่านผู้ชมผมก็จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆครับผม <laughs> รัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ จุ๊บเมื่อ ไอ้ <laughs> เหี้ยเสียงดังวะแม่ yes มาตอนนี้เราก็เก็บลูกจะครบสิบสิบเป็นที่เรียบร้อยผู้ชมไป แล้วเราก็วิ่งลงไปด้านล่างเพื่อไปไปล้างแล้วผู้ชมไป ดื้อดื้อดื้อตัวนี้เรามีประมาณยี่สิบลูกนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นปะไอ้ที่หมุนๆนั่นคือที่ล้างนะครับ อืมอืมอืมไปแล้วเราก็กด N เพื่ออะไรนะเพื่อล้างเลยนะกด M เลยครับ ล้างไปเลยตอนนี้เราส้มเกรด A เว้ย เรากดแบบเร็วๆเลยนะ อู้เกรด A ออกเกรด A ออก เกรด A เกรด C ออกเต็มเลยท่านผู้ชมเห็นปะโอ้โห ส้มเน่าโอ้โหส้มเน่าออกรัวๆเกรด A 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 ออกรัวๆเลยอะเกรด A ออกรัวๆเลยอะเกรดเกรด A ผมว่าผมน่าจะอันนั้นได้นะน่าจะเอาไปไปรูปนะแต่ส้มตอนนี้เราส้มแล้วหมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะผู้ชม ของตอบแทนจากการทำงานนะครับส้มเกรด A มาโอ้เกรดเจ็ดลูกองุ่น ส้มเกรด B สามลูกส้มเกรด C สามลูกนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำอีกสักหน่อยไหมให้เกรด A ครบสิบสองลูกแล้วเราก็จะแพ็คให้ท่านผู้ชมดูด้วยเอาปะ ไปท่านผู้ชมเราผม part นี้ทำชิวๆเลยครับไม่ต้องรีบนะ อยู่ด้วยกันยาวๆใครพูดอะไรวะ ได้ยินไหมผมได้ยินไหมผมปะ ปึ๊บ เฮ้ย อ๋อโรงแรมพูดกัน โอ้โห ไม่ไม่สะท้อนซะด้วยไม่สะท้อนกันซะด้วย ไงเอ่ย อ้าวส้มไม่มีเลยอ่ะส้มไม่มีสิบทับสิบเลยครับนอนๆ นี่ไงตัวนี้ไงท่านผู้ชมเรากด F กด M เพื่อเก็บต่อเลย ถ้าเก็บไปสักสิบลูกแล้วก็ไปล้างนะครับท่านผู้ชม <laughs> มันหัวเราะอะไรกันวะท่านผู้ชม <laughs> หัวเราะอะไรกันวะนะ สองนั้นนะเออมันพามันมันพาผมรั่ว อ้าวเลิกเล่นออฟซะด้วยไม่เล่นเหมือนเส้นประเทศนี้นั่นเลยออฟเขาเพิ่งปิดไปนะผู้ชมเขาน่าจะปิดรี เขาน่าจะปิดรีซีซั่นอะครับแต่ของเขาขายได้แพงอะของเวอร์ออฟมันเริ่มเฟ้อแล้วนั่งฟังอันนี้พูดนะผู้ชมเดี๋ยวมันก็พูดเองแหละผมเดี๋ยวผมอยู่เงียบๆก็ได้ เฮ้ยเสียงมันหล่อเดี๋ยวท่านผู้ชมมันเอาไว้แอคสาวช่วยเนี่ยดูจากทรงพัฒนะไป และ อือหือ แล้วเก็บ เราก็ทำไปแบบชิวๆเกรด B กับเกรดเกรด B กับเกรด C นี่จะหายากมากๆเลยนะส้มมันท่านผู้ชม ที่ผมทำมาเนี่ย หายากพอสมควรเลยนะเกรด B กับเกรดส้มอ่ะ อืม หัวเราะอะไรมันวะไอ้นี่คนรั่วอยู่ๆก็หัวเราะเนี่ยก็สามารถเล่นกับพวกพี่ก็ได้นะ นี่ อู้คนทำส้มตั้งห้าคนเลยวันท่านผู้ชม เยอะกันเยอะกันเลยทีเดียวนะแล้วถ้าเขาไปล้างส้มเสร็จแล้วแพ็คส้มเสร็จแล้วเราก็จะพาไปขายที่ตลาดนะท่านผู้ชมไป เฮ้ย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 ไอ้นี่มันมาแย่งเราอะ มาดิมาดิใครจะไว้กันมาดิแล้วสามลูกท่านผู้ชมผมเก็บผมเก็บลูกนี้เสร็จมันก็จะผมผมน่าจะเก็บเป็นคนลูกสุดท้ายอะใช่จริงๆด้วย ไอ้นี่มันมาแย่งเราอะ เออคนที่เป็นช่างนี่หว่าท่านผู้ชมเขาสอบช่างนะสำหรับใครอยากสอบช่างตำรวจหมอรัฐบาลก็สามารถติดต่อที่เพจหรือ Discord ได้เลยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าติดต่อหัวหน้าช่างหัวหน้าหัวหน้าตำรวจแล้วก็หัวหน้าหมอได้เลยนะครับหรือว่าอยากเป็นแก๊งก็สามารถเสียเงินนิดหน่อยในการสร้างแก๊งนะครับท่านผู้ชมไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปก็สามารถติดต่อได้ที่แอดมินกันเลยแล้วกันผม ดื้อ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 ไปท่านผู้ชมแล้วก็มาแปรรูปด้วยวิ่งซิกแซกซะด้วยไปแล้วเราก็กด M เพื่อล้างเลยครับ ล้างไปเลยปึ๊บเฮ้ยเกรด C มาไหมเจ้าเกรด A ครับโอ้เกรด B มาเฉยเลยอะเจ้าเกรด A โอ้เกรด B ออกอะ เกรด A โอ้เกรด A ไม่ได้ท่านผู้ชม ไม่ได้อะ ได้ไหมเนี่ย โอ้อ้าวเข้าผิดอันนะ นี่ไง ได้เกรด A มาเจ็ดโอ้เกรดเกรด B มาเท่าไหร่เนี่ยเกรด B มาเจ็ดเฮ้ย ส้มเน่ามาสิบเกรด C มาสิบโอ้เกรด C มาห้าท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปขายกันเลยกันท่านผู้ชมไว้ อี พี หน้าไว้ อี พี หน้าเราเราค่อยมาเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปทำองุ่นนะให้แบบให้แพ็คให้ดูเลยนะนอนๆไปอันดับแรกเราอุ้ยต้นนี้สิบละเราค่อยมาทำอันอื่นเฮ้ยเห็นแล้วอยากเก็บเพราะว่าแต่คลิปมันจะยาวเกินไปปะ ไปแล้วเราก็วิ่งไปตรงรถเราเราก็ปลดล็อกรถเราก่อนเลยนะอันดับแรก แล้วก็ขึ้นไปครับ ต้องล็อกรถนะเดี๋ยวโดนขโมยแล้วจะไปร้องเรียนอะไรไม่ได้นะครับน้องๆแบบเราลืมล็อกรถเองอ่ะ นี่กดโดดข้ามเลยไปแล้วเราไปเจอกันที่ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์กันเลยแล้วกันครับผมครับผมมาตอนนี้เราก็ถึงตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็จอดรถไปข้างนอกอย่าอย่าขับเข้าไปนะถ้าแอดมินเห็นแอดมินอาจจะแบนก็ได้นะครับน้อนๆมาร้านร้านขายอะไรเราจะมาขายแล้วนะนี่เป็นของทะเลนี่หว่าท่านผู้ชมเรามาผิดฝั่งหรือเปล่าวะนี่เรามาผิดฝั่งอยู่ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม
ไป
<laughs> พวกองุ่นกับส้มจะอยู่ร้านเดียวกันเลยนะครับน้อนๆเราก็วิ่งมาเราก็กดเอ็มเพื่อขายองุ่นและส้มเลยผมกดไปเลยครับ เรามีอะไรเนี่ยองุ่นอะไรวะส้มแบบเน่าอ่ะเรามีอยู่อยู่สิบลูกกันท่านผู้ชมเราก็จะได้มาเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบบาทนะครับน้อนๆแล้วก็ส้มเกรด ซี เรามีอยู่ห้าลูกเราก็ขายไปเลยครับท่านผู้ชมก็ได้มา ห้าสิบบาทเหมือนกันนะ แล้วก็อะไรเนี่ยเกรด บี ได้เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดลูกเราก็ได้เท่าไหร่เนี่ยได้มาร้อยห้าบาทนะครับ เกรด A ล่ะเกรด A น่าจะขายได้ราคาดีหน่อยนะท่านผู้ชมเฮ้เกรด A เราได้มาตั้งร้อยสี่สิบบาทเลยกันเลยทีเดียวนะแล้วส้ม แล้วองุ่นเรามีบ้างวะท่านผู้ชม อืมช่วยผมดูได้นะครับเผื่อผมลืม เรามีอะไรเนี่ย องุ่นองุ่นแปด แต่เรายังไม่ได้นั้นเลยนะเอาไปล้างเลยนะท่านผู้ชมน้ำยางนี่เรามีอยู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราไปขายยางดีกว่าท่านผู้ชมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ร้านขายยางอยู่ไหนเอ่ย อืมอันนี้เป็นร้านขายไส้เดือน เอ้าร้านรับซื้อเหล็กขายยางอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไงเอ้า เอ้าร้านขายยางอยู่นี่หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเนี่ยอ้าวเหนื่อย ไม่น่ากระโดดบ่อยเลยเว้ย นี่ร้านขายยางหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เอ้า นี่ไงยางและไม้ โอ้ ครับผม เรามีน้ำยางนะ เราก็ขายไปเลยหนึ่งอันนะ น้ำยางนี่แค่หนึ่งอันก็ได้ราคาทั้งยี่สิบห้าบาทโคตรดีครับนอนๆไป เดี๋ยวผมขอฝากเงินในธนาคารสักหน่อยนะ เก้าร้อยกว่าบาทแล้วฝากสักห้าร้อยนะ อืมอืมอืม ฝากเงิน ห้าร้อยบาทครับผม ไป นี่เราก็เหลือติดตัวไว้แค่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทพอนะผมไป เราไว้ เรา เราไว้เจอกัน อี พี หกนะผมสำหรับลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไว้เจอกัน อี พี ที่ห้า สวัสดีครับ